สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เรามาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เรายังคงเรียนกันในหน่วยที่ 7 นะคะ เรื่องของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหัวข้อที่ 4 ในเรื่องของโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปนะคะ นักเรียน ตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ ในการหาความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียน โจทย์บอกว่าแปลงดอกไม้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวด้านละ 6.75 เมตร ถ้าใช้ตาข่ายล้อมแปลงไม้ดอกนี้ จะต้องใช้ตาข่ายยาวเท่าใด ถ้าเราวาดรูปแปลงดอกไม้ออกมาก็จะได้ดังรูปนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีด้านแต่ละด้านยาวเท่ากัน ซึ่งโจทย์บอกมาว่ายาวด้านละ 6.75 เมตร ถ้าเราจะล้อมแปลงไม้ดอกนี้นะคะ ด้วยตาข่าย เวลาล้อมเราก็จะล้อมโดยรอบทั้ง 4 ด้าน เราจะต้องใช้ตาข่ายยาวเท่าใด เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาเราก็เขียนวิธีทำนะคะ แสดงวิธีทำ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หาได้จากการที่เรานำ 4 เพราะว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีทั้งหมด 4 ด้าน คูณด้วยความยาวของด้าน ซึ่งโจทย์บอกความยาวของด้านมาว่ายาวด้านละ 6.75 เมตร มี 4 ด้านเราก็คูณด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 27 เมตร ดังนั้นความยาวรอบรูปนะคะ ของแปลงไม้ดอกรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็จะมีความยาวรอบแปลงก็คือ 27 เมตร ดังนั้นเราจึงต้องใช้ตาข่ายล้อมแปลงไม้ดอกนี้ ความยาวเท่ากับ 27 เมตร คำตอบก็คือ 27 เมตรค่ะ โจทย์ปัญหานะคะในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมข้อต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่าอุ๋ยเย็บผ้าลูกไม้ติดรอบผ้าเช็ดมือ ซึ่งผ้าเช็ดมือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนหนึ่ง นะคะ ผ้าเช็ดมือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ สี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันและมุมเป็นมุมฉากใช่ไหมคะนักเรียน และโจทย์บอกว่าใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมดเลยคือ 170 เมตร โจทย์ถามว่าผ้าเช็ดมือผืนนี้มีความยาวยาวด้านละเท่าใด สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีด้านที่ยาวเท่ากันทั้งหมด 4 ด้านใช่ไหมคะ เพราะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ วิธีคิดก็คือนะคะ ในการเย็บผ้าลูกไม้นะคะ ติดรอบผ้าเช็ดมือเนี่ย อุ๋ยใช้ผ้าไปทั้งหมด 170 เซนติเมตร สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวของด้านยาวเท่ากันทุกด้านถูกไหมคะ มีทั้งหมดกี่ด้านคะ 4 ด้าน แต่ละด้านยาวเท่ากันถูกไหมคะนักเรียน สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาวด้านละเท่าใด เราก็เอานะคะจำนวนความยาวของผ้าลูกไม้ที่เราเย็บรอบนะคะ ผ้าเช็ดมือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือ 170 หารด้วย 4 เพราะเราจะหาว่ามีความยาวยาวด้านละเท่าไหร่ ในเมื่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้าน 4 ด้านเราก็หารด้วย 4 เมื่อเรานำ 170 หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 42.5 เซนติเมตร ดังนั้นผ้าเช็ดมือนะคะ ก็จะมีความยาวด้านยาวด้านละ 42.5 เซนติเมตร คำตอบก็จะเท่ากับ 42.5 เซนติเมตรนะคะนักเรียน เวลาเราแสดงวิธีทำเราจะต้องใส่คำตอบซึ่งเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะนักเรียนแล้วก็เติมหน่วยไปให้เรียบร้อยนะคะ ข้อต่อไปนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมีความกว้าง 0.75 กิโลเมตร มีความยาว 1.25 กิโลเมตร มีรั้วล้อมรอบ ยกเว้นส่วนที่เป็นประตู ซึ่งมีความกว้าง 3.5 เมตร รั้วรอบสวนสาธารณะแห่งนี้ยาวเท่าใด เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาความยาวรอบรูปของสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นวิธีการทำ ซึ่งโจทย์บอกมาว่าสวนสาธารณะกว้าง 0.75 กิโลเมตร ยาว 1.25 กิโลเมตร ดังนั้นสวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะมีความยาวรอบรูป เท่ากับ 2 คูณด้วยความกว้างบวกความยาว นั่นก็คือ 0.75 บวก 1.25 เมื่อเราบวกเลขในวงเล็บแล้วก็คูณด้วย 2 เราจะได้เท่ากับ 4 กิโลเมตร หรือ 4,000 เมตร เราก็จะแปลงหน่วยนะคะจาก 4 กิโลเมตรนะคะเป็นเมตร ด้วยการนะคะนำ 1,000 ไปคูณนะคะ แปลงหน่วยนะคะจากกิโลให้เป็นเมตร ก็จะนำจำนวนที่เป็นกิโล เอาไปคูณด้วย 1,000 เพราะว่า 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร เมื่อมี 4 กิโลเมตร ก็เอา 4 ไปคูณ 1,000 ก็ได้ 4,000 เมตรนะคะนักเรียน ดังนั้นความยาวรอบรูปนะคะของสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะก็คือ 4,000 เมตร แต่ในการล้อมรั้วเราไม่ได้ล้อม ทั้งหมดนะคะ 4 ด้าน เราเว้นประตูไว้ถูกไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะต้องนะคะ นำความยาวนะคะรอบรูปก็คือ 4,000 เมตร ลบด้วย 3.5 เมตร เพราะเราไม่ได้ล้อมนะคะตรงประตูนะคะ 3.5 เมตรนะคะ ก็จะได้รั้วยาวนะคะเท่ากับ 3,996.5 เมตร ดังนั้นรั้ว ที่รอบสวนสาธารณะนี้จะมีความยาว 3,996.5 เมตร เราก็ใส่คำตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ 3,996.5 เมตรนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะคะ โจทย์ปัญหาข้อต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยม โจทย์บอกว่าผ้าใบผืนหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบรูป 24 เมตร ให้ความยาวรอบรูปมาแล้วนะคะ ความยาวรอบรูปก็คือความยาวของด้านทั้ง 4 ด้าน ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ มีด้านหนึ่งยาว 3.5 เมตร อีกด้านหนึ่งจะยาวเท่ากับเท่าใดนะคะนักเรียน วิธีการทำค่ะ โจทย์ให้มาว่านะคะ ผ้าใบเนี่ยนะคะ มี ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบรูปก็คือ 24 เมตร มีด้านหนึ่งยาว 3.5 เมตร แสดงว่าด้านตรงข้ามก็ต้องยาวเท่ากับด้านนี้ก็คือ 3.5 เมตร ถูกไหมคะนักเรียน เพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะนักเรียนด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านที่เราทราบนะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยม นี่นะนักเรียนครูอาจจะวาดไม่ตรงนิดนึงนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ มีด้านหนึ่งที่เราทราบก็คือ เราทราบด้านนี้ 3.5 เมตรใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามคือด้านนี้ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ด้วยคะนักเรียน 3.5 เมตร ดังนั้นนะคะ ก็จะได้2ด้านนี้นะคะ เราได้ความยาวของด้าน2ด้านนี้มาก็คือ 7 เมตรถูกไหมคะ ซึ่งความยาวรอบรูปนะคะ เราได้2ด้านมาแล้วอันนี้ 3.5 3.5 เราจะหาด้านที่เหลือนะคะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ถูกไหมคะนักเรียน ซึ่ง2ด้านนี้ก็ต้องเป็นไงกันคะ ยาวเท่ากันถูกไหมคะ เพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน เราหา2ด้านนี้มาได้แล้วก็คือ 7 เพราะฉะนั้นเราก็จะหา2ด้านที่ขนานกันอีกคู่หนึ่งนะคะ โดยการนำความยาวรอบรูปก็คือ 24 ลบด้วย 7 หรือจะลบด้วย 3.5 2 ครั้งก็ได้นะคะ ก็จะเหลือเท่ากับ 17 เมตร ดังนั้นนะคะ เราก็จะหานะคะ เพียงด้านเดียวนะคะ ก็คือด้าน2ด้านยาวเท่ากันถูกไหมคะ เราก็หาความดังนั้นหาความยาวอีกด้านหนึ่งโดยอ่านเอา 17 ไปหารด้วย 2 เพราะต้องแบ่งครึ่งถูกไหมคะ 17 หาร 2 ก็จะเท่ากับ 8.5 เมตร ดังนั้นด้านที่เหลือตรงนี้ก็คือ 8.5 เมตร ซึ่งยาวเท่ากับด้านนี้ก็คือ 8.5 เมตร เช่นเดียวกันนะคะนักเรียน เราก็ตอบได้ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้ด้านหนึ่งมาแล้ว 3.5 อีกด้านหนึ่งก็คือ 8.5 เมตร เราก็ใส่คำตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ 8.5 เมตรนะคะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อต่อไปก็คือ กิฟนำเชือกยาว 54 เมตร มาล้อมพื้นที่สนาม ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ให้ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันคู่หนึ่งยาวด้านละ 12 เมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันอีกคู่หนึ่งจะยาวด้านละเท่าใด เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็จะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันถูกไหม ซึ่งเราทราบด้านหนึ่งนะคะของคู่หนึ่งเนี่ยยาว 12 เมตรนะคะ ซึ่งเราเชือกที่นำมาล้อมนะคะ ก็คือเชือกยาวเท่าไหร่นักเรียน 54 เมตรนะคะ คือรอบสนามเนี่ย 54 เมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันคู่หนึ่ง ใช้เชือกไป บอกว่าด้านตรงข้ามยาวเท่าไหร่นะนักเรียน ยาว 12 เมตร ถูกไหมคะ ยาวด้านละ 12 เมตร แสดงว่า 2 ด้านก็เอา 2 ไปคูณ 12 ก็จะได้เท่ากับ 24 เมตรนะคะ 24 เมตร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอะวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน วาดเราก็วาดคร่าวๆก็ได้นักเรียน เราก็วาดคร่าวๆนะคะสี่เหลี่ยมด้านขนาน ความยาวอาจจะไม่เท่ากันนะนักเรียน แต่เราความด้านตรงข้ามยาวเท่ากันถูกไหมด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน ด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันถูกไหมคะนักเรียน ซึ่งเราทราบว่านะคะ ด้านหนึ่งนะคะ ด้านตรงข้ามด้านหนึ่งเนี่ยยาวด้านละ 12 ถูกไหมตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น 12 12 2 ด้านนี้รวมกันก็เป็น 24 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาด้านตรงข้ามกันที่เหลืออีกคู่หนึ่งก็คือนะคะ อีกด้านอีกคู่หนึ่งก็คือด้านนี้กับด้านนี้ถูกไหมนักเรียน เมื่อด้าน2ด้านนี้ที่เราทราบเนี่ยใช้ความยาวเชือกไปแล้วนะคะ ก็คือ 24 เมตร ดังนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ก็จะใช้เชือกก็เอา 54 ไปลบ 24 ก็จะเหลือ 30 เมตร ดังนั้นเราก็จะหานะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ว่ายาวด้านละเท่าไหร่ 2 ด้านรวมกันต้องได้ 30 เพราะฉะนั้นก็ต้องเอานะคะ 30 หาร 2 ก็จะได้เท่ากับด้านละเท่าไหร่นะคะ นักเรียน ด้านละ 15 เมตร ถูกไหมคะ จะได้ด้านละ 15 เมตร เราก็ตอบค่ะ ว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันอีกคู่หนึ่งก็ยาวเท่าไหร่คะ 15 เมตรนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเรื่องโจทย์ปัญหาของความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2ขึ้นมานะคะนักเรียน จากนั้นเราจะทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 88 กับหน้า 89 เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะคะ หน้า 88 และหน้า 89 โดยหน้า 88 นะคะ ครูให้นักเรียนทำข้อที่ 1 หน้า 89 ครูให้นักเรียนทำข้อที่ 3 ซึ่งครูได้ยกตัวอย่างการแสดงวิธีทำไปแล้วนะคะ ในการแสดงวิธีทำเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ นักเรียน เราจะต้องเขียนนะคะ อธิบายในการแสดงวิธีทำนะคะ อย่างละเอียดนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ในวันถัดไปนะคะ นักเรียน นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำลงในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนของวันอังคารที่ 8 นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ นักเรียน พร้อมกับถ่ายรูปนักเรียนขณะนั่งเรียนอยู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ